ศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชปณิธานกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์ แนวความคิดในการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชปณิธานกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์ จากพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ทรงพระราชทานแก่ปวงชนชาวไทยว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ความหมายตามแนวพระราชปณิธานคำว่าสืบสานรักษาและต่อยอด ศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชปณิธานกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์ได้กำหนดเป็นยุทธศาสตร์โดยมุ่งไปที่การสืบสานศาสตร์พระราชาตามแนวพระราชดำริและพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร การรักษาภูมิปัญญาของบรรพบุรุษและต่อยอดนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับภูมิสังคม จากคำว่าสืบสานศาสตร์พระราชาตามพระราชประสงค์หรือพระราชปณิธานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยได้นำมาสู่การสนองพระราชปณิธานของพระองค์ท่าน ด้วยการขับเคลื่อนศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยมีแนวความคิดแบบองค์รวมได้แก่การทำงานอย่างเป็นระบบขับเคลื่อนการดำเนินงานไปพร้อมๆกันอย่างมีแบบแผน ภายในบริบทและอัตลักษณ์ของคนในพื้นที่ จากแนวความคิดดังกล่าวจึงได้กำหนดเป็นวิสัยทัศน์เบื้องต้นไว้ดังนี้ เป็นศูนย์เรียนรู้ศูนย์ฝึกศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ต้นแบบ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน การออกแบบศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชปณิธานกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์ เน้นการออกแบบให้เป็นไปตามหลักภูมิสังคมประกอบด้วย การเตรียมพื้นที่ ซึ่งได้ดำเนินการปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ให้สอดคล้องเหมาะสมกับบริบทในพื้นที่และวิสัยทัศน์ที่ตั้งไว้ การเตรียมคน เตรียมการออกแบบที่จะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ซึ่งจะคำนึงถึงเศรษฐกิจและจิตใจที่ต้องไปพร้อมๆกันด้วยการปรับเปลี่ยนกระบวนการแนวคิดที่ถูกต้องดีงามและเหมาะสมหรือการปรับ mindset ให้กับผู้ที่เข้ารับการอบรมการกำหนดหลักสูตรการอบรมได้มีการระบุและคำนึงถึงองค์ประกอบสี่ด้านหลักคือ หนึ่ง ผู้เรียน หรือกลุ่มเป้าหมายที่เข้ารับการอบรม สอง ครูปราชญ์ชาวบ้านนักวิชาการที่ถ่ายทอดความรู้ สาม วิชาการองค์ความรู้วิธีการเรียนรู้ในแต่ละเรื่อง สี่ สภาพแวดล้อมและเงื่อนไขเวลาในการอบรม เป้าหมายที่สำคัญของศูนย์การเรียนรู้ และฝึกอบรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชปณิธานของกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์คือ หนึ่ง เป็นศูนย์เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและการปฏิบัติ สอง เป็นศูนย์วิจัยและต่อยอดนวัตกรรมที่ทุกหน่วยงานสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์และทดลองวิจัยจากสถานที่แห่งนี้ได้ สาม เป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งมีอัตลักษณ์และมีจุดขายของตนเอง กุญแจและหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนศาสตร์พระราชาให้บรรลุเป้าหมายประกอบด้วย สาม ระดับ ห้า กลไก และ เจ็ด ภาคี มีรายละเอียดดังนี้ สาม ระดับหมายถึงเป้าหมายในการพัฒนา สาม ระดับ โดยทุกระดับมีการเชื่อมโยงและสอดคล้องซึ่งกันและกันได้แก่ หนึ่ง ระดับพื้นที่ชุมชน อำเภอ สอง ระดับจังหวัด สาม ระดับประเทศ ห้า กลไก หมายถึงกลไกแห่งความสำเร็จ ห้า ด้านประกอบด้วย หนึ่ง การประสานงานภาคีเครือข่าย สอง การกำหนดแผนงานและกำหนดยุทธศาสตร์ สาม การจัดการความรู้และรวบรวมองค์ความรู้ สี่ การติดตามและการประเมินผล ห้า การสื่อสารสังคมเพื่อให้เกิดความรับรู้และการเข้าใจโดยทั่วกัน เจ็ด ภาคีหมายถึง ภาคีเครือข่ายความร่วมมือระหว่างกัน ทั้ง เจ็ด ภาคส่วนประกอบด้วย หนึ่ง ภาครัฐ สอง ภาควิชาการ สาม ภาคศาสนา สี่ ภาคประชาชน ห้า ภาคเอกชน หก ภาคประชาสังคม เจ็ด ภาคการสื่อสารมวลชน การดำเนินการภายในศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชปณิธานกรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชปณิธานกรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์เป็นผู้ริเริ่มวางแผนดำเนินการจากการที่ได้เข้ารับการฝึกอบรมตามหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรหลักประจำและมีความมุ่งมั่นที่จะนำเอาความรู้และศาสตร์พระราชาตามแนวพระราชปณิธานมาขับเคลื่อนนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของกำลังพลและครอบครัวเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว โดยการร่วมแรงร่วมใจของกำลังพลและครอบครัวกรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ตลอดจนส่วนราชการภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่จังหวัดสระแก้วให้การสนับสนุน โดยมีขั้นตอนการดำเนินการจัดสร้างอาคารสิ่งก่อสร้างที่สำคัญ การปรับพื้นที่และการจัดการพื้นที่เพื่อรองรับการบริหารจัดการงานของศูนย์เรียนรู้ตามแนวความคิดดังกล่าว หนึ่ง ได้ปรับปรุงพื้นที่หลักโซนย่านกลางซึ่งเป็นพื้นที่ด้านการเกษตรอาคารสำนักงานอาคารฐานการเรียนรู้ และแหล่งน้ำหลักจำนวน สามสิบเจ็ด ไร่ประกอบด้วย หนึ่ง อาคารสำนักงานฐานการเรียนรู้จำนวน ห้า ไร่ สอง ปลูกป่าและไม้ยืนต้นจำนวน ห้า ไร่ สาม พืชผักสวนครัวไม้ผลซึ่งรวมคะนาทองคำด้วยจำนวน ห้า ไร่ สี่ แปลงนาสาธิตจำนวน สิบ ไร่ ห้า บ่อประมงสาธิตจำนวน สาม ไร่ หก บ่อบัวหลักพันจำนวน สี่ ไร่ เจ็ด แหล่งน้ำหลักจำนวน ห้า ไร่ สอง ได้ปรับปรุงพื้นที่โซนรอบนอกจำนวน สิบสาม ไร่ประกอบด้วย หนึ่ง บ่อเลี้ยงปลาธรรมชาติจำนวน หก ไร่ สอง บ่อเก็บน้ำเดิมจำนวน สาม ไร่ สาม ปลูกไผ่และปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์สาธิตจำนวน สี่ ไร่ สาม งานที่สำคัญที่ทำในพื้นที่และได้ดำเนินการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องประกอบด้วย หนึ่ง ปลูกไม้ผลประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ต้น ประกอบด้วยมะม่วง แค มะรุม เงาะ ทุเรียน กล้วยไข่ และอื่นๆ สอง ปลูกไม้ยืนต้นประมาณ สองพัน ต้น ประกอบด้วยไม้สัก พยุง ชิงชัน ประดู่ป่า ประดู่นา มะฮอกกานี สาม ปลูกพืชผักสวนครัว สองไร่ สิบหก ชนิด จำนวน ยี่สิบสอง แปลง รอบๆบ่อน้ำ ซึ่งสามารถสร้างผลผลิตได้ประมาณ แปดสิบ กิโลกรัมต่อวัน สี่ ปลูกไม้ประดับ หนึ่ง ไร่ ห้า คันนาทองคำ ดำเนินการปลูกพืชแบบวนเกษตร เป็นการปลูกพืชและพันธุ์ไม้หลายๆชนิด ผสมผสานกับพืชเกษตรและพืชสมุนไพร หก สร้างฐานการเรียนรู้และฝึกอบรมจำนวน สิบเก้า ฐาน ประกอบด้วย ฐานเรียนรู้หลัก เจ็ด ฐาน ฐานเรียนรู้เสริม และแปลงสาธิตหรือฝึกทดลองอีกจำนวน สิบสอง ฐานการเรียนรู้ เจ็ด สร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นอาคารมุงหลังคาเก้าเหลี่ยม มีพื้นฐานล่างรัศมี สิบ เมตร เพื่อรองรับการอบรมและเข้าเยี่ยมชมประมาณ สองร้อยห้าสิบ คน แปด อาคารสำนักงานเพื่อรองรับระบบบริหารจัดการด้านต่างๆภายในศูนย์เรียนรู้ ในการดำเนินการสร้างฐานการเรียนรู้หลัก เจ็ด ฐานเรียนรู้ประกอบด้วย หนึ่ง ฐานการเรียนรู้ด้านดินและปุ๋ย สอง ฐานการเรียนรู้ บ้านเกษตรพอเพียง สาม ฐานการเรียนรู้ด้านการประมง สี่ ฐานการเรียนรู้ด้านกสิกรรม ห้า ฐานการเรียนรู้ด้านปศุสัตว์ หก ฐานการเรียนรู้ด้านการส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพราษฎร เจ็ด ฐานการเรียนรู้ด้านการแปรรูปและต่อยอดนวัตกรรม ได้ดำเนินการสร้างฐานการเรียนรู้เสริมและแปลงสาธิตทดลอง สิบสอง ฐานการเรียนรู้ประกอบด้วย หนึ่ง ฐานการเรียนรู้ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง สอง ฐานการเรียนรู้แปลงนาสาธิต สาม ฐานการเรียนรู้แปลงพืชผักสวนครัวและสมุนไพร สี่ ฐานการเรียนรู้พนาทองคำ ห้า ฐานการเรียนรู้บ่อประมงสาธิต หก ฐานการเรียนรู้ด้านชีวพันธุ์และแมลงศัตรูธรรมชาติ เจ็ด ฐานการเรียนรู้คัดแยกผลผลิตทางด้านการเกษตร การเงินการบัญชีและการตลาด แปด ฐานการเรียนรู้ด้านการปลูกไผ่สาธิต เก้า ฐานการเรียนรู้ด้านการปลูกหญ้าแฝกสาธิต สิบ ฐานการเรียนรู้ทุ่งดอกไม้หลากสี สิบเอ็ด ฐานการเรียนรู้นาบัวหลักพัน สิบสอง ฐานการเรียนรู้การปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์สาธิต ในหัวต่อไปจะเป็นการเตรียมความพร้อมในการวางหลักสูตรและเตรียมการฝึกอบรมเพื่อให้เกิดความพร้อมที่จะให้บริการกับสังคมหน่วยงานทุกภาคส่วนตามเป้าหมายต่อไปหลังจากนั้นจะเป็นการอบรมตามโครงการและโปรแกรมต่างๆตามแผนงานทั้งนี้จะมีการประเมินผลและติดตามกลุ่มเป้าหมายที่เข้ารับการอบรมเพื่อปรับปรุงและแก้ไขให้เกิดความสมบูรณ์และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป ซึ่งผลที่คาดว่าจะได้รับ ศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชปณิธานกรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์แห่งนี้ จะสร้างแรงจูงใจและความภาคภูมิใจให้กับกำลังพลและครอบครัว รวมถึงประชาชนในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว และจะเป็นสถานที่ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคนและหลายๆกลุ่มในสังคม ที่จะนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักการทรงงาน และแนวพระราชปณิธานของพระองค์ท่านนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตนเองและสังคมได้อย่างแท้จริง และที่สำคัญที่สุดก็คือจะเป็นที่ที่รวมความรักความสามัคคีของคนทุกหมู่เหล่า มาหล่อหลอมรวมกันเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ ทั้งนี้เพื่อนำไปสู่ความกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนของประเทศชาติโดยรวมสืบไป